สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมอยู่ที่โรงงานของ Mayson นะครับนะก็กีตาร์ที่เพื่อนๆเห็นนะครับนี่เป็นรุ่นใหม่ของ Mayson นะครับถ้าเป็นรุ่นเรียกว่ารุ่นเริ่มต้นนะครับนี่เขาใช้ชื่อว่า Alpha S นะครับ Alpha S นะครับนะก็ต้องดูว่า หยิบมาลองนะครับเฮ้ยตัวนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าหนึ่งเนี่ยนะครับงานประกอบนะครับพัฒนาแบบ ก้าวกระโดดเลยนะครับนะเพราะเทียบจากตัว Alpha หนึ่งตัวนี้เนี่ยงานประกอบเรียกว่าแบบเนียนตาสบายตาเลยนะครับนะแล้วก็ action ต้องบอกว่าเล่นง่ายมากนะครับเล่นง่ายมากนะครับเล่นแบบกดสบายเลยแล้วก็คอเนี่ยเล็กลงมานะครับนะเรื่องเสียงเราไม่ต้องห่วงนะครับนะเพราะว่าเสียงเนี่ยนะครับ ดูเสียงดิ นะครับ เสียงเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหอย่างกีตาร์ตัวละหมื่นเลยนะครับตัวนี้นะครับนะนี่ขนาดสายแบบสายโรงงานธรรมดานะเสียงดีมากๆนะครับนะอ่ะตัวนี้คือรุ่น Alpha S นะครับนะตรงเราจะเห็นตรง rosette ตัวนี้นะครับนะตรง rosette ตัวนี้นะครับมันจะเป็นเป็นลายครับสวยดีนะครับนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว body เป็นเขาเรียกเป็นตัว muscle แบบตัวเต็มแล้วก็ตัวไม้นะครับเราจะเห็นเกรดไม้เนี่ยเป็นเกรดไม้ที่ดีเลยนะครับเราจะเห็นแบบเราดู grain ไม้ตรงนี้นะครับเราจะเห็นไม้เป็น grain ที่ดีเลยนะครับนะแล้วก็ นะครับ rosette ก็สวยนะครับนะ back side ตัวนี้เป็นมะฮอกกานีตัวนี้เป็นเรียกเป็นไม้หน้าแท้นะครับนะตัว solid top เนี่ยนะครับ solid top เป็น Engelmann Spruce นะครับ Engelmann Spruce ต้องแบบเกรดดีเลยนะถ้าเราดูไม้นี่คือเกรดดีแล้วก็ fingerboard นะครับก็มาตรฐานปกตินะเป็น rosewood นะครับเป็น rosewood อะไรพวกนี้นะครับนะต้องบอกว่าในงบประมาณเนี่ยผมยังไม่เห็นราคานะสำหรับตัวนี้นะครับนะ เป็นซีรีส์ใหม่ที่มาปี สองพันยี่สิบสี่ นะ คิดว่าราคาน่าจะอยู่ประมาณแถวๆประมาณ หกพัน ต้นๆอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวผม confirm ราคาทีแต่ต้องแต่ต้องบอกว่า ตัวนี้นะครับนะโอ้ perfect เลยนะครับ perfect เลยนะครับนะเรื่องว่าเรื่องเสียงไม่ต้องห่วงเพราะว่าตัวนี้เสียงมันดีอยู่แล้วนะครับ Mayson เนี่ยค่ายนี้เขาเสียงดีอยู่แล้วแล้วก็ ในตัวนี้เนี่ยนะครับเขาพัฒนาในส่วนงานประกอบนะครับต้องบอกว่าเนียนตาเรียบร้อยเลยนะครับต้องบอกว่าสิบเต็มเนี่ยผมให้สิบเต็มเลยนะงานประกอบเนี่ยดีมากๆเลยแล้วก็ playability เนี่ยต้องบอกว่าเล่นง่ายมากนะครับนะมีสิบผมให้สิบเลยนะครับเนี่ยเล่นง่ายจริงเนี่ยผมเอานิ้วก้อยทาบเนี่ย เห็นไหมปกตินิ้วก้อยทาบ fret หนึ่งเนี่ย มันทาบแล้วมันบอดนะเนี่ยกีตาร์สายเหล็กทาบ fret หนึ่งไม่บอดนะตอนนี้ action มันเล่นง่ายมากๆนะครับนะก็ต้องบอกว่านะเดี๋ยวคงจะมาถึงไทยเร็วๆนี้ผมว่ามาลองแล้วเพราะว่าเฮ้ยตัวนี้ น่าจะไปได้เพราะว่าหนึ่งด้วยด้วยเสียงด้วยราคาด้วยหน้าตามันผมว่ามันเรียกว่ามันเกินราคาไปมากนะครับนะเดี๋ยวฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับนะ Mayson นะครับรุ่น Alpha S นะครับนะเดี๋ยวถึงไทยยังไงเดี๋ยวผมมารีวิว แบบฉบับตัวของจริงในร้านให้อีกทีนะบทนี้เป็นตัวตัว sample ของโรงงานนะครับนะ